สวัสดีครับมิตรรัก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพบกับที่นี่เมืองไทย by น้าวิทย์นะครับ วันนี้นะครับน้าวิทย์ก็จะพามารีโนเวทบ้านนะครับมา DIY นะครับบ้าน นะครับ ให้มันน่าอยู่แล้วก็นะครับเอาของเหลือใช้ในบ้านนะครับมาประยุกต์ใช้นั่นเองนะครับวันนี้นะครับน้าวิทย์จะพามาทาสีนะครับพื้นบ้านที่มีตอนนี้คือมันเกิดปัญหาคือฝุ่นละอองเยอะนะครับมันเกิดจากหน้าปูนซีเมนต์มันร่อน นะครับเวลาเราเอารถเข้าไปจอดหรือเดินเนี่ยครับหน้าปูนมันจะร่อน นะครับเวลาเรากวาดเนี่ยโอ้ฝุ่นเยอะนะครับมันมีแต่ ปูนซีเมนต์นะครับฝุ่นเลยนะครับแล้วก็ทรายนะครับทีนี้วันนี้เราจะทาเอาสีเก่าโดยเป็นสีน้ำตาลนะครับอันนี้คือเป็นสีที่เหลือใช้นะครับมันไม่ใช่สีสำหรับทาพื้นนะครับแต่มันเป็นสีที่ทาภายนอกนะครับที่มันมีอยู่ประมาณครึ่งถังนะครับเสียดายถ้าเหลือไว้นานเกินไปมันก็จะเน่านะครับเพราะว่าตัวนี้ที่เปิดดูนี่มันก็เริ่ม มีสีดำคล้ำแล้วแล้วก็เลยจะเอามาทำประโยชน์ จะนำมาทาเป็นสีพื้นนะครับนะเป็นการเปื้อนนะครับเพราะว่า หน้าพื้นซีเมนต์นี่มันมันมันร่อนนะครับมันหมายว่ามันมันไม่ใช่หมดอายุนะครับมันเหมือนกับว่าการส่วนผสมหรือการทำขั้นตอนการ เทปูนมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็เลยจะเอาสีที่เหลือเนี่ยนะครับเอามามันมา ประสาน หน้าซีเมนต์ไว้นะครับเพื่อไม่ให้มันเป็นฝุ่นนะครับดังนั้นวันนี้ในวิทย์ครับก็จัดการเลยนะครับนะใช้บรรจุให้เกิดประโยชน์นะครับสู้ๆนะครับก็ย้ายของที่ เต็มบ้านตอนนี้นะครับออกไปก่อนนะครับก็เหลือไว้เล็กน้อยนะครับก็ค่อยๆขยับ ไปทีละนิดนะครับขั้นตอนก็ไม่มีอะไรครับก็แค่ ใช้สีที่เรามีเนี่ยนะครับนะครับใช้แปรงทาสีนะครับประมาณห้านิ้วเนี่ยนะครับ นะ ก็จุ่มสีเข้ามาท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 าก็ไม่ทั่วแค่นี้เองครับไม่มีอะไรเนาะ มันก็เป็นอะไรที่ทำง่ายๆนะครับส่วนสีนี่คือเรา ที่ทานี่คือยังไม่ผสมน้ำนะครับมันจะเป็นเดือดอยู่เราก็มาทาน้ำนิดหน่อยนะครับคือไม่ต้องทาเยอะเหมือนกับที่เราทาสีบ้านนะครับ เราก็ใช้ทา เอาน้ำมาผสมนี่คือให้มันเหลวๆนิดนึงเพื่อไม่ให้มันเปลืองสีมากเกินไปกลัวไม่พอนะครับพอได้แล้วเราก็หาอะไรมาคนๆๆๆนะครับเสร็จแล้วเราก็ จัดการทาได้เลยนั่นเองนะครับเห็นไหมครับพื้นที่ตรงนี้ที่นาวิทานี่นะครับ น่าจะประมาณ ห้าคูณเก้าเมตรนะครับห้าคูณเก้า นะครับเพิ่งเทพื้นปูนไปได้ไม่นานนะครับได้ประมาณสัก สองสามเดือนก่อนนะครับ แต่ด้วย ยังไงล่ะคือนาวิทย์ก็ไม่ใช่ช่างปูนเนาะก็คือปกติแล้วถ้าเขาเทปูนเสร็จเขาก็จะเอาปูนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขามาปรับหน้าปูนนะครับมาขัดเออเขาเรียกว่าขัดหน้าปูน นะครับให้มันมันให้มันเลื่อม นะครับให้มันเงาวาวเงาวาวาวอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่านาวิทย์ไม่มีประสบการณ์ไม่เคยทำนะครับก็เลยปล่อยมันแห้งไปเลยนั่นเองนะครับมันก็เลย เป็นปัญหาอย่างนี้แหละนะครับก็คือ หน้า พื้นซีเมนต์นี่มันเลยร่อนนะครับทีนี้นาวิทย์ก็ทา ไปให้ทั่วเลยนะครับทาทาทาไปให้ทั่วนะครับว่าวันนี้ดีหน่อยครับแดดออกเนาะอากาศก็กำลังดีเย็นๆหน่อยนะครับแต่เมื่อคืนนี้หนาวมากเลยนะครับหนาวจนห่มผ้าในสามสี่ผืนนะครับแต่โชคดีหน่อยครับที่บ้านมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับก็เลยไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่นะครับไม่งั้นคงต้องต้มน้ำอาบนะครับเหมือนคนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนนะครับอ่านะครับก็ทาทาทาครับให้ทั่วเหมือนเดิมนะครับก็รอให้มันแห้งนะครับอ่าตัวนี้คือเราต้องการให้น้ำสีนี่ที่เราทาไปนี่คือประสานหน้าหน้าปูนนะครับหน้าซีเมนต์นี่อย่างน้อยๆก็ให้มันชุ่มไปด้วยสีนะครับถ้าเราทิ้งไว้ อ่าเป็นพื้นซีเมนต์เดิมนะครับมันก็จะเป็นฝุ่น เนาะเวลาเราเดินเราเหยียบเรานั่งหรือเราเอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาจอดเนี่ยครับมันก็จะ คือเป็นขุยนะครับมันจะขึ้นมากับล้อรถเลยเวลาเราเดินไปมันก็จะขึ้นติดพื้น พื้นอ่ารองเท้าขึ้นมานะครับมันก็ไม่ค่อยดีเนาะ ดังนั้นการที่เราทาแบบนี้นะครับถึงแม้ว่ามันไม่ใช่ สีนะครับที่ สำหรับทาพื้นนะครับนะแต่เราก็ DIY นำมาประยุกต์ของเหลือใช้มาทานะครับอย่างน้อยมันก็ช่วยเราได้ในระดับหนึ่งนะครับดีกว่าเอาสีไปตั้งทิ้งไว้ให้มันเน่าแล้วก็เททิ้งนะครับเนี่ยนะครับก็ไม่เป็นไรครับเราทาไปแล้วใช้ได้สักเดือนสองเดือนนะครับเราก็ค่อยมาประเมินว่าเคยมันดีหรือมันไม่ดีนะครับถ้ามันยังดีอยู่แล้วก็คงจะใช้ต่อไปหรือเราก็เอาสีเก่าที่เหลืออยู่นี่ครับมาเทอ่ามาทา ทับอีกแล้วหมายว่าเทซ้ำอีกรอบก็ได้ตรงไหนที่มันร่อนนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็นำนะครับการ DIY มานำเสนอถ้า เอฟ ซี เพียงเท่านี้นะครับชอบกดไลค์แชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ